เรื่อง อาณาจักรสุโขทัย สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาระดับมัธยมวันนี้ครูปัญญาจะพานักเรียนไปท่องโลกประวัติศาสตร์ในสมัยสุโขทัยพร้อมแล้วตามครูมาเลยนะครับ เรื่องราวในสมัยสุโขทัยที่ครูนำมาให้ความรู้ในบทเรียนนี้ได้แก่ การเมืองการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น การเมืองการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย ลักษณะความสัมพันธ์กับอาณาจักรต่างๆและเศรษฐกิจสมัยสุโขทัยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้เรื่องการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกันก่อนเลยนะครับ การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยในพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด บริเวณภาคเหนือและภาคกลางตอนบนมีชาวไทยตั้งถิ่นฐานรวมกันเป็นบ้านเมืองบ้างแล้ว ในขณะนั้นอาณาจักรสุโขทัยเป็นเมืองเล็กๆผู้ปกครองเมืองเป็นชาวไทยอยู่ใต้อิทธิพลของเขมร ศาสนสถานที่ได้รับอิทธิพลจากเขมรได้แก่พระปรางสามยอดที่จังหวัดลพบุรีและปราสาทเปือยน้อยที่จังหวัดขอนแก่น ต่อมากลางศตวรรษที่ สิบแปด ศิลาจารึกวัดศรีชุมจังหวัดสุโขทัยได้กล่าวถึงเมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัยว่ามีกษัตริย์ปกครองพระนามว่าพ่อขุนศรีนาวนามถุมและเข้าใจว่าสองเมืองนี้มีความสำคัญและเป็นแฝดกันเพราะศิลาจารึกมักระบุชื่อไว้คู่กันเสมอ ศิลาจารึกวัดศรีชุมเป็นศิลาจารึกหลักที่สองที่จารึกในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งเกี่ยวกับงานทางด้านการเมืองการปกครองพบที่อุโมงค์วัดศรีชุมเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ต่อมาเกิดเหตุการณ์ยึดอำนาจเมืองสุโขทัยเป็นเหตุให้ขอมสบาดโขนลำพงยึดอำนาจการปกครองสุโขทัยและศรีสัชนาลัยพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาวซึ่งเป็นสหายกันจึงร่วมมือกันขับไล่ขอมสบาดโขนลำพงในเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัยได้ ต่อมาพ่อขุนผาเมืองได้อภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวและมอบพระแสงขันชัยศรีให้และให้พระนามว่าศรีอินทรบดินทราทิต ให้พ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์กรุงสุโขทัยและทรงใช้พระนามว่าศรีอินทราทิต พ่อขุนศรีอินทราทิตขึ้นครองราชย์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง พระนางเสืองเป็นพระมเหสีมีพระโอรสและพระธิดาทั้งหมดห้าพระองค์ บุคคลสำคัญของอาณาจักรสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตได้สถาปนากรุงสุโขทัยให้เป็นรัฐอิสระและมีความเจริญรุ่งเรืองแสดงถึงภูมิปัญญาของพระมหากษัตริย์ที่สำคัญสามพระองค์ได้แก่ พ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทย พ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรสุโขทัยขึ้นครองราชย์เมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ทรงสถาปนาราชวงศ์พระร่วงสืบต่อมาเกือบสองร้อยปีมีกษัตริย์ทั้งหมดเก้าพระองค์พระมเหสีคือพระนางเสืองมีพระโอรสและพระธิดาทั้งหมดห้าพระองค์ สมัยที่พ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นกษัตริย์มีความเจริญรุ่งเรืองมาก การขับไล่ขุนนางขอมออกจากสุโขทัยได้สำเร็จจึงได้เวนคืนหรือยกเมืองให้พ่อขุนบางกลางหาว มีความเป็นเลิศด้านการปกครองใช้ระเบียบการปกครองแบบพ่อปกครองลูก เป็นผู้นำกองทัพเมื่อออกรบในยามสงคราม พ่อขุนรามคำแหงมหาราชขึ้นครองราชย์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง มีความเจริญรุ่งเรืองหลายด้านดังนี้ครับ ด้านการรบเมื่อพระเยาทรงชนช้างชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอดและมีพระปรีชาสามารถด้านการออกรบทรงเป็นแม่ทัพไปปราบเมืองต่างๆจนเป็นที่น่าเกรงขามของอาณาจักรอื่นๆด้านศาสนาพระองค์ทรงทำนุบำรุงและสืบทอดศาสนาโดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ที่เคร่งครัดวินัยจากเมืองนครศรีธรรมราชมาอบรมสั่งสอนประชาชนจนพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเป็นมรดกสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ด้านการประดิษฐ์ พระองค์ทรงประดิษฐ์อักษรไทยหรือลายสือไทยขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแป ดร้อยยี่สิบหก ทำให้นักเรียนมีอักษรใช้จนถึงปัจจุบัน ด้านกฎหมาย มีข้อความบนศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นกฎหมายสี่บท เนื่องจากมีข้อความที่เกี่ยวกับกฎหมายมรดก กฎหมายที่ดิน กฎหมายวิธีพิจารณาความ และกฎหมายร้องทุกข์ ด้านการทูต ทรงมีพระราชมัยตรีกับประเทศจีน ด้านการค้าขายซึ่งสร้างรายได้แก่ประชาชนมากมาย รวมถึงช่างปั้นถ้วยชามชาวจีนมาสอนคนไทยให้ทำเครื่องถ้วยชามสวยงาม เรียกว่าเครื่องสังคโลก ด้านการปกครอง พระองค์ทรงใกล้ชิดกับประชาชน โดยแขวนกระดิ่งไว้หน้าประตูวัง เพื่อออกมารับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชนเอง จึงทำให้บ้านเมืองร่มเย็นสงบสุข พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทยขึ้นครองราชย์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มีความเจริญรุ่งเรืองด้านการปกครองในฐานะธรรมราชา หรือเรียกว่าราชาผู้ทรงธรรม โดยปกครองด้วยหลักทศพิธราชธรรม และความเจริญทางด้านศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเตภูมิกถาหรือไตรภูมิพระร่วง อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับและค่อยเสื่อมอำนาจลงจากปัญหาทั้งภายในและภายนอกจนต่อมาถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา การเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนต้น สมัยสุโขทัยตอนต้นใช้การปกครองแบบพ่อปกครองลูกผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครองมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด กษัตริย์มีคำนำหน้าพระนามว่าพ่อขุน ผู้คนที่เดือดร้อนได้รับอนุญาตให้เข้าร้องทุกข์ต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงจะเสด็จออกตัดสินด้วยพระองค์เอง แผนผังการแสดงการปกครองสมัยสุโขทัย เมืองหลวง ปกครองโดยพระมหากษัตริย์ เมืองลูกหลวง ปกครองโดยราชโอรส เมืองพระยามหานคร ปกครองโดยขุนนางชั้นผู้ใหญ่ เมืองประเทศราช ปกครองโดยเจ้าเมืองนั้นๆ แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการเข้าไปถวาย การเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนปลาย การเมืองการปกครองได้รับอิทธิพลของอารยธรรมตะวันออกมาจากแหล่งต่างๆ เช่น อินเดีย ลังกา มอญ เขมร ลักษณะการปกครองเปลี่ยนเป็นแบบธรรมราชา คำนำหน้าพระนามพระมหากษัตริย์เปลี่ยนจากพ่อขุนมาเป็นพระยาหรือพระมหาธรรมราชา กษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัยตอนปลายได้แก่ พระยาเลอไทย ครองราชย์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด พระยาง่วนามถุม ยังไม่พบเอกสารที่ระบุปีที่ครองราชย์ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลิไทย ครองราชย์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ พระมหาธรรมราชาที่สอง ครองราชย์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด พระมหาธรรมราชาที่สาม ไสลือไทย ครองราชย์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม พระมหาธรรมราชาที่สี่ บรมปาล ครองราชย์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แผนที่แสดงอาณาจักรสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองและขยายอำนาจไปสู่แว่นแคว้นต่างๆ เช่น อาณาจักรล้านนา เมืองน่าน นครศรีธรรมราช และอาณาจักรอยุธยา นอกจากนี้ยังมีความสัมพันธ์กับต่างประเทศ เช่น มอญ ลังกา และจีน ลักษณะความสัมพันธ์กับอาณาจักรต่างๆ ล้านนา อยู่ทางด้านเหนือของสุโขทัย พ่อขุนมังรายแห่งล้านนาเป็นพระสหายกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และร่วมเป็นพันธมิตรเพื่อต่อต้านไทยจากชนชาติมองโกล อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ตั้งอยู่บริเวณหน้าหอศิลป์วัฒนธรรม จังหวัดเชียงใหม่ มีกษัตริย์ที่สร้างเมืองเชียงใหม่อยู่สามองค์ได้แก่ พ่อขุนงำเมือง เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรพะเยา พ่อขุนมังราย เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย มอญ อยู่ทางด้านตะวันตกของสุโขทัย พระเจ้าฟ้ารั่วเดิมชื่อมะกะโท เป็นชนไทยใหญ่ที่กอบกู้เอกราชจากพม่าได้สำเร็จ มีฐานะเป็นราชบุตรเขยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เมื่อสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็แยกตัวเป็นอิสระ นครศรีธรรมราช อยู่ทางตอนใต้ของสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงนำพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทจากนครศรีธรรมราชมาประดิษฐานในกรุงสุโขทัย ลังกา เป็นเกาะอยู่ทางใต้ของอินเดีย มีความสัมพันธ์กับสุโขทัยทางด้านวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์ ซึ่งสุโขทัยเคยส่งทูตไปลังกาพร้อมกับนครศรีธรรมราชเพื่อขอพระพุทธรูปมาบูชา ซึ่งลังกามอบพระพุทธสีหิงให้ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่กรุงเทพมหานคร และพระสงฆ์จากสุโขทัยไปศึกษาพระธรรมปิฎกที่ลังกา และได้นำต้นศรีมหาโพธิ์มาปลูกที่เมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย จนเป็นรากฐานทางพระพุทธศาสนาตามแบบลังกาวงศ์ จีน มีความสัมพันธ์กับสุโขทัยทางลักษณะการค้าในระบบรัฐบรรณาการ ซึ่งสุโขทัยส่งคณะทูตนำเครื่องราชบรรณาการและพระราชสารไปถวายแก่จักรพรรดิจีน จึงได้สิทธิพิเศษไม่ต้องเสียภาษีการค้าตามธรรมเนียม และอำนวยความสะดวกในการค้าขายกับจีน ทำให้สุโขทัยมีรายได้จากการค้ากับจีนพอสมควร ส่วนใหญ่เป็นของป่า เช่น ผลผลิตจากเกษตรกรรม สินค้าหัตถกรรม และเครื่องถ้วยชาม นอกจากนี้สุโขทัยยังได้เรียนรู้จากการผลิตเครื่องสังคโลกจากจีน มีการสันนิษฐานว่าจีนมาเผยแพร่ความรู้ในการผลิตตลอดจนศิลปะในการทำลวดลายและรูปแบบของเครื่องเคลือบ ซึ่งถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ทำรายได้สูงแก่สุโขทัย เศรษฐกิจสมัยสุโขทัย กรุงสุโขทัยอยู่ใกล้แม่น้ำยม รอบๆกรุงเป็นที่ราบลุ่ม ประชาชนส่วนใหญ่ทำการเพาะปลูกได้แก่ การทำนา ทำสวน ทำไร่ มีการทำอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาและอุตสาหกรรมในครัวเรือน มีอาชีพช่างฝีมือ เศรษฐกิจที่สำคัญสมัยสุโขทัยได้แก่ เกษตรกรรม ค้าขาย และอุตสาหกรรม เกษตรกรรมที่สำคัญของสุโขทัยเป็นการทำนาและการทำสวน การทำนา มีการปลูกข้าวบริเวณที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง การทำสวนที่สำคัญได้แก่ มะพร้าว มะม่วง ขนุน มะขาม และปลูกหมากพลูเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน อาณาจักรสุโขทัยมีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย ได้แก่ น้ำปิง ยม น่าน มีทำนบกักเก็บน้ำเรียกว่าสรีดพง ขุดสระน้ำเรียกว่าตระพัง รอบเมืองสุโขทัยและเมืองสำคัญ สุโขทัยมีการสร้างทำนบกั้นน้ำในแอ่งร่องเขา ซึ่งปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่าสรีดพงหรือที่เรียกว่าทำนบพระร่วง และสร้างตระพังสำหรับเก็บน้ำซึ่งในศิลาจารึกกล่าวไว้ว่า กลางเมืองสุโขทัยมีน้ำตระพังใสสะอาด ใช้ดื่มได้ดีเหมือนน้ำในแม่น้ำโขงช่วงฤดูแล้ง นอกจากนี้ยังมีการขุดคลองชลประทานจากสุโขทัยไปศรีสัชนาลัย เรียกคันดินจากการขุดคลองนี้ว่าถนนพระร่วง ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งด้านเกษตรกรรม การคมนาคม และชลประทาน การค้าของสุโขทัย สุโขทัยมีการค้าแบบเสรี ซึ่งหลักศิลาจารึกได้กล่าวถึงการค้าขายแบบเสรีว่า เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจะใคร่ค้า ช้างค้า ใครจะใคร่ค้าม้าค้า ใครจะใคร่ค้าเงินค้าทองค้า สินค้าออกที่สำคัญคือ เครื่องสังคโลก พริกไทย น้ำตาล งาช้าง ส่งไปดินแดนใกล้เคียง เช่น จีน มอญ หลวงพระบาง และมาลายู สินค้าเข้าที่สำคัญคือ ผ้าไหม ผ้าทอ และอัญมณี ตลาดประสาน คือ ตลาดประจำหมู่บ้าน การค้าสมัยสุโขทัยไม่มีการเก็บภาษี เรียกว่าจังกอบ อาจจะเป็นเพราะพระบรมราโชบายของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสนับสนุนพ่อค้าจากต่างแดนให้เข้ามาค้าขายเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมของสุโขทัย ทางด้านอุตสาหกรรมที่มีชื่อเสียงของสุโขทัยคือ การทำเครื่องปั้นดินเผา เครื่องสังคโลกที่เผาโดยใช้เตาทุเรียง เครื่องสังคโลกที่ผลิตมากคือถ้วยชาม รองลงมาคือแจกัน คนโท และตุ๊กตาต่างๆ เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งขุดพบในเตาเผาสังคโลก เรียกว่าเตาทุเรียง ระบบเงินตราและภาษีในสมัยสุโขทัยนิยมค้าขายโดยใช้การแลกเปลี่ยนสินค้ากัน หรือใช้เปลือกหอยหายากที่เรียกว่าเบี้ย ในตอนปลายสมัยสุโขทัยมีการใช้เงินตราที่ผลิตโดยทางราชการ ศิลปกรรม สมัยสุโขทัยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะด้านพุทธศิลป์มีการสร้างเจดีย์สามแบบได้แก่ เจดีย์พุ่มข้าวบินหรือเจดีย์ทรงดอกบัวตูมเป็นเจดีย์แบบสุโขทัยแท้ฐานเป็นสี่เหลี่ยมทรงสูง เจดีย์ทรงกลมแบบลังกาหรือเจดีย์คล้ายระฆังฐานเป็นสี่เหลี่ยมมีการสร้างรูปช้างหรือหัวช้างไว้ที่ฐานเจดีย์โดยรอบ เจดีย์ทรงมณฑป ฐานเป็นสี่เหลี่ยมแต่ตัวสถูปเป็นมณฑปองค์ระฆังสูง ประติมากรรม ประติมากรรมที่สำคัญของสมัยสุโขทัยที่มีความโดดเด่นและสร้างชื่อเสียงคือการสร้างพระพุทธรูปซึ่งมีลักษณะเด่นคือพระเกศมีรัศมีเปลวเพลิง พระเกศาขมวดเป็นก้นหอย พระพักตร์รูปไข่ พระนาสิกแหลมงุ้ม พระโอษฐ์ยิ้มเล็กน้อย พระอังสะใหญ่ ครองจีวรห่มเฉลียง ชายจีวรยาวจรดพระนาภี จิตรกรรม ภาพจิตรกรรมสมัยสุโขทัยมีทั้งลายเส้นและภาพสีฝุ่นตามฝาผนังสีที่นิยมใช้เป็นสีกลุ่มดำแดงที่เรียกว่าสีเอกรงค์ ภาษาสมัยสุโขทัย ในสมัยสุโขทัยได้มีการสร้างสรรค์ภาษาและวรรณกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อคนไทยจนถึงปัจจุบัน พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ขึ้นในประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีวิธีการเขียนสระและพยัญชนะอยู่บนบรรทัดเดียวกันหมด ตัวอักษรไทยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชถือเป็นมรดกที่สำคัญยิ่งของสมัยสุโขทัย วรรณกรรมสำคัญสมัยสุโขทัย ไตรภูมิกถาหรือไตรภูมิพระร่วงเป็นวรรณกรรมที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเล่มแรกของไทยที่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทยได้ศึกษาและรวบรวมจากคัมภีร์และลัทธิต่างๆถึงสามสิบคัมภีร์เพื่อโปรดพระราชมารดาและสั่งสอนประชาชน สาเหตุการสิ้นสุดอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองถึงสองร้อยปีแต่ในระยะหลังเริ่มเสื่อมอำนาจและสิ้นสุดลงจึงเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาโดยมีสาเหตุดังนี้ ตอนปลายของอาณาจักรสุโขทัย มีการแย่งชิงอำนาจกันเองในหมู่ผู้นำของสุโขทัย อาณาจักรอยุธยามีอำนาจมากขึ้นและได้ผนวกอาณาจักรสุโขทัยเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาในสมัยพระบรมไตรโลกนาถ ครูปัญญาหวังว่าความรู้ที่นำมาให้ในบทเรียนนี้จะเป็นตัวช่วยให้นักเรียนทบทวนความรู้และเพิ่มเติมให้ชัดเจนมากขึ้นก่อนจากกันครูปัญญาขอให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีของสังคม และพบกันใหม่สวัสดีครับ